อ่านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นพี่ๆป .ห้า นะครับมาที่ตารางเก้าช่องนะครับ วันนี้ก็จะเรียน ห้า ท่าเหมือนกัน นะห้าแบบนะครับ เหมือนกับน้องๆนะครับ เนื่องจากว่า เอ่อวัน วันเรียนของพี่นะก็จะมี อาทิตย์หนึ่งแค่สองวันนะฮะสำหรับป .สี่ ป .ห้า ป .หก นะครับ ก็ไม่ค่อยได้เรียนนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเรียนตารางเก้าช่องนะครับ วันนี้ตัว R ตัว I นะฮะตัว T ตัว V ตัว O แล้วก็ตัว X นะฮะมาดูนะฮะทักษะของพี่ป .ห้า นะครับ ก็มีเร็วบ้างมีช้าบ้างนะครับอ่ะชุดต่อไปครับเชิญเลยครับ โอเคอ่ะชุดต่อไปครับเชิญเลยครับ อันนี้เด็กป .สอง นะเด็กนะเด็กเด็กป .สอง นะครับ ก็ วันนี้ไม่มีเรียนนะครับ แต่ว่าเป็น อ่าลูกคุณครูนะครับก็เลยต้องตามพ่อแม่มานะครับ ก็เลยมาเรียนกับพี่ๆเขาด้วย นะดูความเร็วนะฮะ